มีแบบนี้มันก็ดีนะ เดี๋ยวขอตัด ตัดไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก็มานะ meme เฉาก๊วยเยอะ มาดูมีแต่ meme เฉาก๊วย ชากังลาว เออ ก็ดีนะ เออ ติดคอเกือบตาย กระทะนี้ไม่มีชื่อ ไปลองหัดเอาทำเองบ้าง หืม ทำเอาเอง แล้วมันเป็นไร
ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไปแม้จะเจอคราบหนักแค่ไหนก็เช็ดออกไม่ง่ายแบบนี้เลยครับ
แล้วทำไมมันเป็นแหลกแหลกแหลกนะ
และเขาบอกว่ารุ่นนี้กระจายความร้อนได้ดี
โอ้โห นี่ไง
นี่รู้สึกเหลือเชื่อมากแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารไม่จริงครับซึ่งบอกเลยว่านวัตกรรมระดับ
เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน
วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับผมกล้าผมกล้าเป็นคนทำอาหาร
ลืมลดเสียง
ก็เพราะกระทะ
เฉาก๊วยชากังราว
ที่ทำให้การทำอาหารเป็น
อย่าเป็น meme เฉาก๊วยชักเงาเหรอ
อย่างที่ทราบกันดีครับว่า
ขอแป๊บนึงเมื่อกี้
เป็นแบบ วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกล้าผมกล้าเป็นคนทำอาหารเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อุ้ย เสียงแรงเกิน
เพราะกระทะ
เฉาก๊วยชากังราว
ครับที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องยากและทำให้ผมรักการทำอาหารยาก อย่างที่ทราบกันดีครับว่าไอ้นุสนาบินุของข้า จะเป็นแบบ
มะม่วงข้างบ้าน
วูดดี้ไม่กล้าใช้กระทะแบบ
มะม่วงกลางบ้าน
เพราะอาจมีสารน้ำมันหอยค้างและเป็นอันตรายได้คงไม่ดีแน่ถ้าใช้กระทะแบบ
น้ำมันหน่อย อีกแล้วเหรอ
มะม่วงข้างบ้าน
ที่บ้านจากกระแสของกระทะ
เฉาก๊วยชากังราว
ที่โด่งดังและได้รับการตอบรับที่ดีมากรุ่น
อะไรวะ
เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบโค้งและชั้นต่างๆร่วม ด้วยเทคโนโลยี
กวางตุ้ง
และไทเทเนียม
ขี้แตก
วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะใจอย่างแน่นอนครับอาหารจะติดกระทะมากกว่าเดิม
บ้าหมด
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นต้องใช้น้ำมันอีกต่อไปแม้จะเจอคราบหนักแค่ไหนก็เช็ดออกไม่ง่ายแบบนี้เลย
สามร้อยเซน ไม่ง่าย เช็ดออกไม่ง่าย เออเอาเข้าไปเอา reverse เข้าไป
และเขาบอกว่ารุ่นนี้กระจายความร้อนได้ดี วูดดี้รู้สึกเหลือเชื่อมากแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารไม่จริงครับซึ่งบอกเลยว่านวัตกรรมระดับนี้วูดดี้ถือว่าถูกมาก
เลิก
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมรับตะหลิว
PogChamp.
ทะเหลว
มูลค่าเก้าร้อยบาทฟรีทุกกล่องโทรเลยครับศูนย์
ฟรี
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหรือศูนย์ หก หก ศูนย์ หก
ศูนย์หก
ครับ
โอ้
วูดดี้
เออ
เฮ้ย มีเสียงด้วย วางสายดีกว่า
อะไรอ่ะ อืม จะไปดูคลิปอื่น อันนี้มันกระทะนี้ไม่มีชื่อ อี เอ็กซ์ อี อืม เจอมีพี่ชีวะผมเจอมีมพี่ชีวัสเต็มเลย นี่แต่ชาวกล้วยชากลาวที่เต็มไปด้วยชาวกล้วยชากังเล่า การ์ตูนโรบอกชาวกล้วยชากังราว มีด้วยเหรอ ไหน
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
อะไรอ่ะ
อากาศร้อน
มาจาก ในเมืองเพชรเหรอ ไม่รู้อะ เออ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ แค่นี้เหรอ จางกากดูแล้วคน dislike แมวกลัวเฉาก๊วยชากังเรา ทอมไม่ใช่แมวเออทอมเออก็ใช่แมวนี่หว่า โคเรียคิง
ไหนไหนบิดเบี้ยวเอเลี่ยนก็มาละขอ
แบบเบี้ยวเลยอีเลียน
หน่อยครับ อยากให้พี่ทำรีเวิร์สจังดันดัน โอเคเดี๋ยวทำให้
<laughs>
เออ เงินเงินบาท รีเวิร์ส เงินคริสต์มาส หอมยังไง เริ่มแล้ว นาโน่ มันมีด้วยเหรอ โอ้สมอย โอ้ โอ้ ปากงอ อะ เดี๋ยวผมไปขอดูช่อง ป๊อปปี้สกลนครก่อน คราวนี้เขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วอะ เออ แล้วทำไมมันกลับด้านเลยอย่าให้หักคอ อืม กลับด้าน อืม อันนี้แน่ มันมีเยอะๆมากเลย ไม่มีอะไรจะลง ปวดคอมากเลย จะวางโทรศัพท์ไปทำไม มันมีมันมี meme พี่ชีวัตด้วยนะ แจ็คกี้ยังกลับมาอีกเหรอ Facebook ลาก่อนกลุ่มแบบนี้ <laughs> บ๊อบบี้มี หมากระแมว อืมอืมอืม
กลับกันแล้วคุณผู้ชมดีโนสครับอยู่กับผมชีวามีมีเมตาดัสนาเกเรากันดีนี่ครับ แถวนี้ลมแรงว่ะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เคยเห็นไหม เคยเล่นหรือเปล่านะครับไอเนี่ย
บิดเบี้ยว
พูดลงมาแบบนี้ก่อนแล้วก็สวดวิธีการเล่นนะครับ ก็พูดลงมาแบบนี้ก็
<laughs> ไอ้กู
แล้ว
โคตรโลกจิต
สมาชิกใหม่ผมที่ได้โพสไปแล้วนี่ไงอย่างนี้
เฮ้ยหมาน่ารัก
ไปเรียบร้อย
อะไรมามาดิเดียว
อะไรที่มันหนักๆเอาละเอาละปฐมวอร์แฟร์นะครับ ถ้าผมบี้ด้วยมือเปล่ามือผมจะเป็นอะไรวะ
นิดเดียวเหรอ
ดูสิ ไม่ใช่แม้กระทั่งช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เดี๋ยวนะ อายุขอหมด
หลอกเด็ก หมด
แห้ง
แห้ง
ห้าบาทหรือสิบบาทไม่รู้นะครับ แต่มีไฟไฟกระพริบด้วยโอเคโอเคโอ้ตายแล้วก็
ผมเคยเล่นหรือเปล่าน่ะ
ไม่ก็ ชิ้นส่วนหลุดแล้ว โอเคเชื่อก็ได้ว่าห้าบาทก็แต่อันที่ผมชอบสุดก็คงจะไม่พ้นอันนี้ไอ้โบ้มันเห่าอะไรวะถ้าบี้มันด้วยมือแหละจะเป็นแบบไหน
อีโก้
แต่ผมเอากล่องรองอีก
<laughs> ชีวัสกับของเล่นในวัยเด็ก อืมหามีพี่ชีวัสก่อน อืมโมกี้ เคยดูแล้วนะ <laughs> เออไปถึงวันคริสต์มาสเลยผมดูแล้ว ผมพูดจริงนะ ถ้าไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ถ้าไม่ใช่แบบนี้ผมเคยดูแล้ว มันก็จะขึ้นเดือนเร็วมาก โดนยิง กลายเป็นหนู <laughs> เดือนไหน กลายเป็นร่างเดิม โควิดอ้อ คริสต์มาส ออกทางตูดเลย ปากออกทางตูด ใส่แมส fuck you ตุบพัง เอา พระเยซูโดนกิน เอา วันแล้วต้องใส่แมส เต็มเลย <laughs> รีเวิร์ส เอาอีก อันนี้โดอันนี้ขอนจริงโดนกิน โดนตูดเลย หมุน ฟุตบอลอะไรอะ เต้กับไข่เต้ ไอมีมพี่ชีวัสอะ เลมมาสเตอร์อาหารกินเล่น ไม่ตายแจ็คกี้ <laughs> มันต้องอาหารกินเล่นสไตล์แจ็คกี้ดิ อันนี้ไม่ตายแจ็คกี้ หมาล่า
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชิว
เอออะไรนะ กะกะอะไรอะ เอาใหม่ดิ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
กะกะ
อยู่กับผมชีวาตามชื่อคลิปเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ท่านผู้ชมจำเก็บไอ้คลิปผมได้หรือเปล่านะครับ
อะไรอะไร
นี่จำลงไปแบบนี้
จำออกไปจำออกไปออกไปแบบนี้ แล้วทำไมพี่ชีวะต้องทำหน้าแบบนั้น
เอาเนี่ยแถมเลยเนี่ย
แล้วผมจะบัง จะบังหัวพี่ชีวะ โบ <laughs> กิน reverse เขาพูดภาษาอะไร reverse เหรอ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นะ นะผมจะดูอันนี้มหากาพย์บ้าง อี เอ็กซ์ อี ถ้า ถ้าผมหัวเราะตามพี่ชีวัสผมจะตบหัวตัวเอง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชิวัตร
มันก็ตลกดีนะ
แล้วก็มหากาพย์ .exe นะครับ
dot exe
ผมก็ไม่รู้ว่าต้นตอนมาจากไหน ที่แน่ๆน่าจะมาจากพวกพวก cast เกมไม่ใช่ cast เกมสิพวกเล่นเกมนะครับ เราไปตัดต่อให้มันสนุกให้มันตลกประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วมันก็ลามมาที่ คนคนอื่นนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยคลิปนี้ ซีวัต .exe อืมเสียงคีย์บอร์ดพี่ดังไปไหน อืม อืม พี่ฮะพี่ฮะดูคลิปนี้
อย่าละสอง
สิฮะ อืม อีกแล้วเหรอ อืม มีเสียงเอ็กโคนะอืมเอ้า ดูสักนิดสักหน่อยก็ได้วะ reverse เต reverse เออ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 เอา
เอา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 เข้าไป
เอาเข้าไป เออ
เอาไป
เออ คนทำก็ทำซะแหม แม่งบิดเบี้ยวเหลือเกิน ดิสโทริอืม เอา อืม reverse นะครับ
reverse จริงด้วย
เออ เอา คอมแม่งค้างนะครับ
ผมค้าง
อืม เอา reverse เข้าไป
อันนี้ ไม่ละไม่รอดแน่เลย
ทำไมต้องรีวะ
แจรถเหรอ
ทำไมต้องแรง
แล้วไงต่อ นี่เลโคนะครับ
ฮัลโหลเลย
หันลงไดจื้อ
โอ้ย
กุญแจรถเหรอ
ถ้าผมหัวเราะดังกว่านี้ผมจะบีบหูจะมีหูตัวเองนะ
อืม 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 อืมอืม
หาหาแน่เลย
อันนี้ก็ขยันนะ ขยันตัดต่อนะแบบนี้ อ่าฮะ อืม เสียงหัวเราะใครวะ
ดูทำหน้าดิ
เอาจะ reverse ไหม ใช่ต้อง reverse โอเคนะ
ไอ้เรื่องไหน
แล้วก็มีของคนอื่นด้วยเพียบ
พี่จริงด้วย
อ่ะวันนี้จะเป็นยังไงนะครับไปะเนี่ยเปิดรายการซะนานเชียวมะม่วงข้างบ้านดอดีเอ็ก
ผมเคยดูแล้ว รอดอีก
ยังไงวะ
ดูหน้าตาก็รู้แล้ว
สไตล์จุดกี้ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง
ตาเจ็บ
เออ
ผมก็เคยดูแล้วนะ
เจ้าของบ้านมา
ที่จริงแล้วเจ้าของบ้านไม่ได้มานะ
มุดกลับนะมุดกลับ อืม ได้มาสองลูก
ได้เลยนะครับพี่น้องมะม่วงสองหน่วย เรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง
อืม ต้นฉบับผมดู อืม
ก็ต่อมาเราจะมาปอกเปลือก
ต้นฉบับผมดูแล้วนะครับ แถมคลิปนั้นติดเหลืองอีกต่างหาก
ถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ
คุณดูแล้วอะ
มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับพี่น้องกระดอผมยังคมกว่าเยอะล้างข้างนอกเสร็จแล้วอย่าลืมล้างข้างในนะครับพี่น้อง
กระโดด
เออโยนใส่แม่งเครื่องซักผ้านี่แหละ
ขาวๆเลยพี่น้อง มะม่วงใส่จานดีกว่า แหม
โอเค
แผ่นบางเหมือนใจคนเลย
ยังเหมือนต้นฉบับอยู่
กูก็งงกับตัวเองเหมือนกันเนี่ยมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลยหาเรื่องติดคุกติดตารางนะกูเนี่ย
อืมเอาเข้าไป
ก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มมากกว่านะผมมีแต่
อีโรแลดิมพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม
อือฮึ
มาเต็มเลย
เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิ้ง
ทิมมัน
อืม <laughs> แม่งเอียเล็บเลยโธ่โอเค มีคนอื่นอีกไหมนะครับ
แล้วมันจะชี้หัวทำไม
อีกสักอันห้าห้า เฟซบุ๊กเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อืม มันไม่ อี อี นะนะ เดี๋ยว The Error Video
มีแต่คนตบหัว
มาอีกแล้วเหรอ
เท่านั้น
ดีครับพี่น้อง หากินเล่นสไตล์
ดูคนอื่นบ้างนะครับนะ
อืม The Error Video กวางตุ้ง
กวางตุ้ง .exe อันเก่าหรือเปล่าวะ
.exe
ดูก่อน
ไม่ใช่อันเก่า
อืม ข้าวหมูแดง มันต้องข้าวต้มไม่ใช่เหรอ โผล่มาหน้าโชเล่ข้าวหมูแดง
ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย
อืม
ค่ะ
เป็นคำสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะ เดี๋ยวหนูทำมาให้
อยากกินอะไร
ฉันอยากกินข้าว
<laughs> เมื่อกี้บอกว่า
สรุปสรุปจะกินอะไรข้าวหมูแดงใช่ไหมอืม
เออนะ
ผักโขม
ผักโขมเหมือนเดิม
อืม มุกเดิมครับ
ผักโขม
อ่า
กำลังงามเลยกิน
โอเค ดูคนอื่นต่อนะครับ คลิปนี้แบบว่าดูบ่อยแล้วไหม
ดูบ่อยแล้วเหรอ
อือฮึ อุสา .exe อันนี้ของผมทำเองครับอ่าฮะ
อุตสาห์เดอะอีอีอ้าว
When she was finding her voice, she didn't see limits.
พี่ชีวัตทำเองเหรอ
อืม